จะบอกว่าร้านเราอะรับ turn หมดเลย ถ้าลูกค้ามีรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์เอามา turn ได้หมดนั่นแหละ
เออ
นะ 99,500 บาทเท่านั้นนะฮะ เอาดิเอาดิพูดดิ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน ARM UTCC นะครับ
สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะทางร้านจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Toyota RN
20
20 รถปี 25
18 ครับผม
โอ้โห
โอ้คลิปเป๊ะ
ดีใจเย้
เครื่อง4สูบนะครับ 2,000 ซีซีนะครับคันนี้
รถปี 25
18 ครับผม ไง
เงินเดือนขึ้น <laughs> แล้วคันนี้แรตรงไหนเลยวะไม่ใช่เรียกว่าแรผมว่าเรียกหายากแล้วกัน รถคันนี้สีตะขอแท้นะครับผม
ใช่สี่ตะขอ
มาดูสภาพโดยรวมกันเลย สีผมให้ประมาณ 80 นะ
ใช่ครับ มี
สีสาดมา
สีเก็บงานมาแล้ว แต่ก็ยังบางอยู่ครับ
นะ ล้อทรงมูลอายนะล้อตัน
ใช่ล้อตัน
ยางขอบขาว
คิวเลสถ้าคนชอบแบบว่าซิ่งๆหน่อยก็เอาไปโหลดลงนิดนึงทรงสวยเลย
นะ แต่ว่าเราชอบทรงนี้แบบ
ใช่
เราเคยใช้ขนรถด้วย
ใช่
เราต้องให้ตัวมันกระดกหน่อยนี่ดูภายใน
ดูภายในกันเลยนะครับ
โอ้โห ภายในนี่รถของอิลสูหน้าเชฟนะ
ใช่
ลุงแกเก็บนี่มาเจ้าของรถเก่าเก็บ เป็นงาน handmade อันนี้น่าจะเบาะโตต้าพวกวีโก้อะไรพวกนี้นะ
ใช่ชุดพวงมาลัยวีโก้
พวงมาลัย
ระบบแอร์ใช้ได้นะครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็น มีเพลงบลูทูธ
เพลงเพราะวะ เพลงบลูทูธใช้ได้หมดเลยว่ะคันนี้
ใช่มีจอเดินหน้าถอยหลังนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้ครบเลย
ว้าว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 ไม่ได้อะไรได้ว้าวอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างนะครับสี่ตะขอที่ผมบอกเนี่ย1 2 3 4พอเป็นสี่ตะขออะทรงมันจะแบบแคบอ้วนๆป้อมๆเนอะมันเลยน่ารักแล้วสี่ตะขอมันหายากเพราะเมื่อก่อนคนก็อยากได้5ตะขอเอาไว้ทุกของเยอะๆพอเหลือสี่ตะขอกลายเป็นของหายากซักปัจจุบัน
ใช่ ใช่ ของ
<laughs>
ปัจจุบัน
ใหญ่บันสุดๆนี่คันนี้ก็ทรงมาดีนะไม่ผุไม่อะไรนะ
ใช่ มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆครับ แผลนี้นิดเดียว
ใช่ใช่ดูแผลนิดนึง
ทรงก็ขออนุญาตขายทรงนี้เลยนะครับแล้วแต่ใครชอบจะยกสูงหรือจะโหลดเตี้ยก็เอาไปทำต่อเอา
เนอะ
พอล้อมันมาแล้วยางมาแล้ว
ใช่ใช่ผมชอบทรงนี้
ใช่ แต่ผมชอบโหลดเตี้ยแบบแป๊กๆเลย โหลดลงมาอีก
ไฟปะล่ะ ไฟเลยปะล่ะแต่ยางแก้มขาวมันหายากอยู่แล้วอาจารย์นะ
ใช่ ยังใช้ได้อีกเยอะครับ ล้อสวยๆเลย
สวยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะต่อไปเครื่องยนต์
ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ
ภายในก็สะอาดสะอ้าน
ใช่ ภายในหอมเลยคันนี้
มีเขี้ยว
นี่ นี
บอ่กแล้วห้องเครื่องอย่างโล่ง
ห้องเครื่องนะครับ
สะอาดนะถ้าเปลี่ยนกองนี้เป็นพวกกองแต่งนะโล่งกว่านี้เยอะ
ใช่ ใช่ ห้องเครื่องก็มีเก็บงานมาบ้างแล้วนะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบนะครับ 2,000 ซีซี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ
ใช่
แบตเตอรี่ใหม่นะครับ มีฟิวส์เครื่องเสียงด้วยนะครับ กันช็อตนะ มีกรองเบนซินใหม่นะครับ ระบบเบรกไม่มีปัญหาหายห่วงหนึบแน่นอนคันนี้
อ่ะทำการสตาร์ทเลย
เดี๋ยวทำการสตาร์ทกันเลยนะครับ
ชึ่งเดียวเลยอ่ะ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลนาคอนเฮ้ยไม่ใช่โธ่เบิ้ลปทุมเฮ้ย นะ ขออนุญาตเปิดไฟหน้า
เปิดแล้ว
ฟุบ สูง โอ้โห เฮ้ย หน้าหล่อว่ะ RN 20อ่ะนะหล่อบ๊อบบี้เลยอ่ะ
ไฟเลี้ยวขวาซ้ายใช้ได้นะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ครับใช้ได้ไม่มีปัญหา
รู้จัก RN 20มา ปิดฝาโปงไงวะ
ปิดไฟ
<laughs> เขย่าใหญ่เลย
มีกล้องหน้ากล้องหลังแอร์ไฟเก๋งครบ
ฟงอะไรครับเนี่ยผมจะบอกราคา
อะไรก็เห็นไม่พูดอะไรก็เห็นเงียบ
สำหรับเจ้า RN Toyota RN 20 4ตะขอทะเบียนโอนรถปี 2518 ทะเบียนโอนภาษี 66 คันนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 99,500 บาทเท่านั้นนะฮะสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTC นีตสายหรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์อุ้ยผมลืมบอกไปลูกค้าอยากจะ turn รถตั้งแต่รถมอไซค์โบราณคลาสสิก
รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์
รถเก๋งรถ เฮ้ยอะไรเนี่ยสะดุดปุ๊กปักปุ๊กปักไปหมดไม่ได้สักมุกเลยแต่ชอบแล้ว
รับเทิร์นไงรับเทิร์นรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์
ใช่ยังได้ถ้าเกิดตับนี้ได้ถ้าลูกค้าสนใจมา turn นะครับจะบอกว่าร้านเรารับ turn หมดเลยถ้าลูกค้ามีรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ <laughs> เอามา turn ได้หมดนั่นแหละ <laughs> ของโบราณของวินเทจรถมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์รถยนต์รถเก๋งรถไถโอ๊ยทำไมมันมาตับนี้อีกแล้ว
จักรยานมอไซค์
เอาอะไรก็ได้มา turn
ที่ถูกกฎหมายที่ถูกกฎหมาย
ใช่พวกนี้รถเรามีเล่มอะไรถูกกฎหมายหมดนะ
ใช่
turn ได้
เทิร์นได้ครับ
หรือติดต่อมาสอบถามซื้อขายกันได้นะถ้ามาไม่ถูกยังไง
ถามมอเตอร์ไซค์วินคันเมื่อกี้
ถามมอเตอร์ไซค์วินไอ้คันข้างหน้านั้นนะ <laughs> ไอ้ถามมอเตอร์ไซค์วินนะ3 คันแล้วนะไม่เจอร้านสักทีงั้นปักหมุดมาที่ร้านอาร์ม UTC ขึ้นตามนี้เลย
อาร์ม UTCC
<laughs> ยูทูบเบอร์ปลาถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้อาร์ม UTC ด้วยครับแล้วก็
ป๊อป UTCC ครับผม
ตกท้องช้างแต่มาได้อยู่ ว้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ